ครับนี่ก็คือข้าวต้มมัดนะครับ ข้าวต้มมัดที่ผมซื้อมาจากตลาด จังหวัดชัยภูมิเนาะเป็นตลาดเช้านะ ผมไปเดิน หาของกินในตลาดนะครับ เดินไปเดินมาก็ไม่ถูกเห็นอะไรก็ไม่ถูกใจนะครับเนี่ยไปได้ข้าวต้มนะครับไปเจอข้าวต้มเนี่ย ดูน่าทานน่ากินดีนะเนี่ย มัดละ10 บาทครับมัดเนี่ย10 บาท สองอันนะตกอันละ5 บาทเนาะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับว่า จะอร่อยหรือเปล่านะครับ กินบนรถเนี่ยครับหน้ารถเนี่ยแหละ นี่ครับหลังจากที่แกะออกมาแล้วครับหน้าตาก็จะประมาณเนี้ยครับ หน้าตานะน่ากินเหมือนกันนะเนี่ยดูหน้าตาเนี่ย ดูสิโอ้ว้าว เป็นสี สีแดงๆนะ แดงๆดำๆ หน้าตาน่ากินนะครับ อร่อยหรือเปล่าอันนี้ต้องลองชิมดูเนาะ จะชิมให้ดูนะครับ เดี๋ยวกรุบๆดี แซบอยู่แซบอยู่ พอได้ครับพอได้ครับ